สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเก๋จะมาพบกับเด็กๆในวิชา Brain Balancing นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทบทวนการนับนิ้วมือ1ถึง9ก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เตรียม เซต0 1 2 3มานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกรอบค่ะ เตรียม เซต0 1 2 3ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมคะว่าการนับนิ้วเป็นเรื่องที่ง่าย ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ จะทำให้ออกนิ้วคล่องขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าคาบถัดไปเด็กๆจะได้ฝึกบวกลบนิ้วมืออย่างเป็นทางการแล้วนะคะไหนครูเก๋จะลองทดสอบซิครูเก๋จะโชว์สัญลักษณ์นิ้วมือให้เด็กๆตอบนะคะ ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่พร้อมหรือยังคะไปเลยค่ะตอบทันกันไหมคะ นี่เป็นการแสดงสัญลักษณ์นะคะ ผู้ปกครองสามารถใช้ทบทวนกับเด็กๆได้นะคะ เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ทบทวนว่าเด็กๆจำได้ไหมไม่งั้นผู้ปกครองก็บอกให้บอกจำนวนและให้เด็กๆแสดงสัญลักษณ์นิ้วมืออย่างเช่น2 4 5 7 9แล้วคอยดูว่าเด็กๆออกนิ้วถูกหรือเปล่าแค่นั้นนะคะวิชานี้ไม่มีความยากเลยใช่ไหมคะตอนนี้อาจจะยังไม่ยากแต่ต่อไปเด็กๆมันจะเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการแข่งขันในระดับสายชั้นด้วยนะคะ เด็กๆใครซ้อมดีๆ อาจจะได้รับมีสิทธิ์รับรางวัลได้นะคะมาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันค่ะ นี่เลย แบบฝึกหัด Brain Balancing วันนี้ให้เด็กๆลากเส้นจับคู่ตัวเลขกับภาพนิ้วมือ โดยคุณครูเก๋เตรียมใบงานไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้ปกครองท่านใดท่านไหนที่ยังไม่มารับให้เด็กๆนะคะ มาติดต่อรับได้ที่ประตูที่2คุณครูจัดเตรียมเอกสารมาให้แล้ว ซึ่งสัปดาห์นี้จะมีนมให้เด็กๆด้วยนะคะ ถ้าใครสงสัยหรือยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูในรายชั้นของตัวเองได้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะคาบถัดไปสวัสดีค่ะ